สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวผู้ไทยนะคะคลิปนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปกินข้าวแลงนะคะ อยู่ที่ยูดีทาวน์นะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะศูนย์อาหารยูดีทาวน์เนาะอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะอีลาจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าอีลาใส่เมนูหยังกินเนาะนะคะเริ่มแรกเขาต้องไปเลาะก่อนว่ามีอาหารหยังแน่อีลาเราเบิ่งนี่มีหลากหลายโซนเลยนะคะแล้วก็มีอาหารแบบหลากหลายสไตล์นะคะทุกคนจากที่อีลาเราเบิ่งเนาะอย่างแรกเลยเขาก็มาสั่งตำบักหุ่งก่อนนะคะวันนี้เปลี่ยนมาซิมแบบตำข้าวโพดไข่เค็มเบิ่งนะคะป้าทุกคนแม่ค้าเพิ่นตำเป็นแต่แซ่บขนาดนะคะ แล้วบัดนี้ก็มานี่เลยต่อด้วยซูชินะคะทุกคนเมื่ออีลาน่ะมากินอันนี้เพิ่นเบิร์นไฟให้เบิ่งแบบป้าดเป็นแต่แซ่บแฮงค่ะทุกคนนี่ยั่วแฮงนะคะอีลาก็คือเหมาเมื่อจานนี้ที่เพิ่นเลี้ยงเลยค่ะทุกคนอีลาก็คือจะเอามือกินนะคะนี่อาหารสดอาหารทะเลนี่แบบเมนูยำต่างๆค่ะทุกคนสดแห้งนี่กุ้งยังลอยอยู่ในบ่ออยู่เลยค่ะนี่มองหนังก็หลายนะคะสะอาดสะอ้านบรรยากาศก็ดีดีนะคะทุกคนนี่ก็รอต่อมาเบิ่ง
โซนอันน้ำค่ะก็คือมีหลากหลายน้ำเลยบ่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ต่างๆ หรือน้ำชากาแฟมีหมดนะคะน้ำอัดลมเบก็มีเด้อนะคะนี่
เลาะๆมาเบิ่งกันว่าอีหล่าสิได้อิหยังกิน
แล้วนี่ค่ะเมนูที่อีลาไปสั่งมาทั้งหมดป้าทุกคนบอกเลยว่ามีแต่แนวเป็นตาแซ่บมาซิมกันเบิ่งค่ะคำแรกอีลาซิมเย็นตาโฟเนาะก็แซ่บนะคะลาบก็แซ่บนะคะก็คือกินมะโถเข้านี่คือเข้ากันกับลาบเลยนะคะทุกคนวันนี้เราก็มาแบบข้าวสเต็กหมูจักหน่อยนะคะสเต็กหมูจ้ำแจ่วก็ไม่น่ากับว่าแซ่บ <laughs> ก็คือแซ่บทุกเมนูเลยนะคะอีลาบอกเลย อันนี้จะเป็นหอยทอดทะเลนะคะอีลาก็คือซิมกุ้งก่อนเลยนะคะ แบบเนื้อเด้งเป็นแต่แซ่บแล้วเราก็มาซิมหอยทอดใส่น้ำจิ้มที่เพิ่นเตรียมมาให้นี่อีลาว่าเข้ากันพอดีเลยค่ะทุกคนนี่ซิมกับน้องปลาหมึกพร้อม ยั่ว FC กันนี้นะคะ FC เหลียวเบิ่งแบบเมนูใดเป็นแต่แซ่บอีลาบอกเลยว่าแซ่บทุกเมนู อันนี้แบบมาลองอาหารเกาหลี อาหารเกาหลีก็มีนะคะทุกคน นี่อีลาสั่งอยู่ร้านข้างหลังเลยเป็นอาหารเกาหลีนะคะ เมนูนี้ก็แซ่บลองแบบเมนูใหม่ๆเนาะตำข้าวโพดไข่เค็มก็คือแซ่บมากเด็ดที่สุดมื้อนี้อีลาคือสั่งน้ำชาเย็นมาแล้วก็ซื้อซูชิมืออีกนะคะ
น้ำ
ทุกคนบรรยากาศก็มีจอให้เบิ่งบอลเบิ่งอย่างพร้อมที่ถ้ามีงานบอลงานอย่างเนาะนี่บอกเลยว่าแซ่บทุกเมนูอีลาซิมเล่มกินจนเบิดนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะ FC ก็เลยสิบอกให้อีลาว่าอีลาคือกินหลายแท้นะคะ คือมันแซ่บอีหลีลาคือกินหมดทุกเมนูเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศคือมีหลากหลายร้านหลากหลายโซนเนาะแล้วเราก็ซื้อมื้อซื้อกลับบ้านก็ได้เด้อค่ะทุกคนนี่บรรยากาศข้างนอกนะคะมองจอดรถก็หลาย
ที่เรามักอีกอย่างหนึ่งในยูดีทาวก็คือความสะดวกสบายของการแลกบัตรอาหารค่ะทุกคนก็คือเราสามารถแบบไปแลกได้มันมีหลายจุดแห่งนะคะ สะดวกสบายอีหลีก็คือเอาเงินสดนี่ไปแลกได้เลยนี่แลกคืนก็ง่ายนิดเดียวแค่เอาบัตรให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิ
เช็คให้ว่าเราเหลือเงินจักบาทแล้วก็คืนเรามาตามนั้นเลยค่ะทุกคนแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีวงดนตรีให้ฟังเพลงพร้อมกินข้าวไปนำสำคัญยูดีทาวน์เปิดทุกมื้อนะคะ
ที่
10 โมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนทุกมื้อเลยค่ะ